สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายวิชาโปรแกรม LaTeX สำหรับเอกสารทางวิชาการนะครับ ในอาทิตย์นี้ก็เป็น อาทิตย์ที่ สิบ แล้วก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายสำหรับรายวิชานี้แล้ว นะครับ ซึ่งใน หัวข้อที่เราได้กล่าวถึงนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเราพูดเกี่ยวกับการวาดรูปนะครับ โดยใช้ โปรแกรม LaTeX นะครับ ซึ่ง น้องๆหลายคนอาจจะได้มีโอกาสได้ใช้โปรแกรม LaTeX ในการวาดรูปแล้วก็ได้ นะครับ ทีนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะพูดเกี่ยวกับลักษณะการใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งของโปรแกรม LaTeX ก็คือการผลิต Presentation นะครับ หรือเอกสารนำเสนอหรือลักษณะเดียวกับโปรแกรม PowerPoint นะครับ ซึ่ง รายละเอียดของเนื้อหานั้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดตามชมได้เลยครับ